สภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า จะก้าวผ่านไปได้ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย โรงพยาบาลสนามผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู เป็นอีกหนึ่งในการช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนของคนไทย ดูแลรักษาแบบครบวงจร ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากนวัตกรรมของกลุ่มปตท.